อีกฝ่ายก็กำลังดุเดือด โอ้ เฮ้
พวกเราบัดเวลานี้มีกองทัพมาเราควรที่ต้องเป็นข้าศึก ท่านพี่เราอย่ามัวรอช้ารีบไปกันเถอะพระเจ้าค่ะ
ใครมาฆ่าให้หมด
ทุกแผนการถ้ายังไม่สำเร็จจะไม่หยุดยั้งครับ
พวกหน้าตัวเมีย มึงฆ่าแม่กูตายหนทางของมึงคือทางตายเท่านั้น เวทมนต์
แม่มึงตายคนเดียวไม่พอเหรอมึงอยากตายตามแม่ไปด้วยเหรอ
ถ้าหากแม้วันนี้กูจะตายตามแม่กูไป คนที่กูจะนำพาไปด้วยนั่นคือมึง
เอามาสิวะ
ถึงคราวจะพลาดท่าเสียชีวิตครับ
อย่าอยู่เลย
อินทิราน้องพี่
อินทิราเป็นคนเอาร่างกายมารับอาวุธเอาไว้ โอ้ เฮ้ โอ้ เฮ้
อินทิรา อินทิรา อินทิรา
โอ๊ย
ไหวไหมอินทิรา จะไหวหรือเปล่า
คุณพี่ ผมฉันทนไม่ไหวแล้ว ช่วยผมฉันด้วย
เหตุผลประการใดจึงนำร่างมารับคมดาบแทนพี่เจ้าอยู่สำนักดาบนาดีอยู่แล้วทำใจดีๆไว้ต้องการอะไรหรือเปล่าพี่จะหามาให้
น้ำ น้ำ
น้ำใช่ไหมพี่นะ
น้ำ
น้ำ งั้นฟังพี่นะณถ้ำแห่งนี้เป็นที่ที่ปลอดภัยพี่จะไปหาน้ำและว่านยามารักษาตัวเจ้าจำพี่ไว้ถ้าพี่ไม่กลับมาอย่าไปไหนไปนะขาดอยู่ที่นี่ที่เรา
น้ำ โอ้ยช่วยด้วย
ในขณะที่อินทิราก็ได้รับความ บาดเจ็บสาหัสเจ็บปวดร่างกายอยู่นั้น
โอ้ย
บัดดลสิ่งมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น บังเกิดธารน้ำใสไหลผ่านเบื้องหน้าอินทิราในบัดดล
น้ำ น้
นางจึงโผร่างเข้าหาน้ำด้วยความกระหายนำน้ำขึ้นมาดื่ม แล้ว ประพรมร่างกายของนาง และแล้ว เสียงหนึ่งจึงดังขึ้น <laughs> อินทิราเจ้าเอ๋ย ข้าคือพ่อปู่สมิงพราย ข้าคือเจ้าเขาณที่นี้
ใคร
ถ้ำศิลาแห่งนี้ ที่เจ้าพลัดหลงเข้ามา
ใคร
มันเป็นถ้ำอาถรรพ์ ทานน้ำที่เจ้าดื่มกิน คือน้ำพิเศษจากข้า เจ้าจงดูร่างกายเจ้า บัดนี้แผลในร่างกายเจ้า มาลายหายสิ้น ใช่ไหมอินทิรา
หายแล้ว เราหายแล้ว เราหายแล้วจริงๆ
ข้าได้ ดลบันดาลให้เจ้าสมหวังอย่างหนึ่ง เจ้าก็ต้องสูญเสียอย่างหนึ่งอินทิรา
พูดอะไร
เจ้าจงจำไว้ณบัดนี้ เจ้าต้องคำสาปแห่งข้า วันจันทคาตที่จะถึงนี้ หากเจ้ามิได้สองสิ่ง มาช่วยตัวเจ้า
ท่านพูดอะไร
เจ้าจะอยู่ในถ้ำแห่งนี้ และกลายร่างเป็นดำดง
ไม่จริง
อยู่กับข้าณ
ไม่จริง
บัดนี้
ออกไป
เมื่อได้ฟังปู่เจ้าเขาพูดสาบเห็นมีบาปตามติดจิตฟุ้ง ซ่าน
ออกไป
หรือคำสาป หินพรหม ยมพบาล เป็นตำนานชีวิตสาว เจ้าดำ
อินทิรา อินทิราเป็นอะไรอินทิราไม่นะอย่าอินทิราไม่อินทิราอินทิราอินทิราไม่ อินทิรา
<laughs> ราชบุตรภานุวัฒน์ เจ้าจงฟังคำข้า ข้าจะมอบพรพิเศษให้กับเจ้า แต่เจ้าไปหาสองสิ่งมาเพื่อจะช่วยน้องเจ้า นั่นก็คือกุหลาบสีดำและคนที่รักน้องสาวเจ้าจริง จุมพิษที่หน้าผากนาง ก่อนวันจันทคาตนางจะหายมิเช่นนั้นหากเลยเวลา นางจะกลายเป็นหินศิลาอยู่กับข้าชั่วกับชั่วกัน
ข้าจะรับบัญชานี่เอง อินทิรา รอพี่นะอินทิรา พี่จะกลับมา เอาของทั้งสองสิ่งมาช่วยเจ้า
สิ้นคำของพ่อปู่ เขาต้องรีบรุดเดินทางก่อนถึงวันจันทคาต
พอฟังคำที่ตอกย้ำดวงใจ เมื่อท่านทรงชัยสั่งให้ไป นำมา ยักษ์ธรณีปัตตภีพระสุธากุหลาบดำจะนำมาที่พี่ยา จะช่วยเธอ
สองสิ่งที่เขาต้องไปนำพา นั่นคือกุหลาบดำ
ที่เรา
และอีกสิ่งหนึ่ง คนที่รักอินทิราจริงจุดที่หน้าผาก
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก นับตั้งแต่ฉากนี้เป็นต้นไปบทบาทการแสดงจากนางร้ายบ้านรม น้องขวัญใจลูกอ่างทอง สมบัติเป็นยี่หวา บทบาทการแสดงท่านผู้ชมครับ จากน้องขวัญใจลูกอ่างทอง ยี่หวาคนนี้คือพระคู่มั่นของราชบุตร มัสวิน
ถ้าดาวร้ายไทยแลนด์แดนโคราชถ้าออกมา ประกาศ จุ๊ก อุ้ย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  ขยันซะด้วยนะ ชิฮิ ฮิ ถ้าดาวร้ายไทยแลนด์แดนโคราชถ้าออกมาประกาศจู๊กกรู้หากราบทุกด้านว่าท่านผู้ดู จะร้ายให้รู้กันเชียวละ ถ้าบทบาทบทปูหนูได้ทุกบทแต่เขากำหนดหาหน้าแม่ ให้หนูนั้นเล่นว่าเป็นตาแหลถ้าถามหน้าพ่อและถามหน้าแม่และชอบมาถ้าเล่นแบบน่ารักนางร้ายเล่นแบบน่ารักนางร้ายถ้าแม่อย่าเกลียดขวัญใจนะจ๊ะนะจ๊ะ
เสียงมา
สวัสดีค่ะ เชิญ เชิญ
นี่คือนางร้ายบ้านรม น้องขวัญใจลูกอ่างทองเพื่อนรักของคุณเนตรชนก ชะฮะ
แต่อย่าเล่นขนาดนี้ไปเป็นผัวเลยนะฮะ ทุกวี่ทุกวันไม่เว้นเลย จะติ๊ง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  ขอบพระคุณค่ะ ฝันเอ้ยฝันมานะคะคุณแม่ ขอบคุณค่ะ ไม่รู้ว่าตาหนูกับตาคุณพี่ใครแวบกว่ากัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมนางตอแหลแห่งประเทศไทยค่ะ ขอบคุณคุณแม่คุณพี่ทุกคนทุกท่านนะ ค่ะ อะไร อยู่ตรงนี้ได้ยินไม่ต้องเรียกแรงขนาดนั้นก็ได้ สามชาอ่ะพ่อมึงชิฮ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 ิได้ดังเดิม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 ป้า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  พอใจแล้วเนาะ พี่มีความสุขหนูก็ดีใจด้วย ได้ค่ะตรงไหนก็ได้ขอที่ไม่ใช่นมก็พอ ทิ่มเลยค่ะคุณพี่ขอบคุณกำลังใจนะคะด้อมบ้านลมด้วยนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ ใจเย็นพ่อมึงเมียหาค่าเหล่าให้อยู่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ เรียงคิวมาเลยค่ะ ได้ไหมคะ โอ้ ป่ะ พัดลมที่นี่คือแรงแท้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ต่ายได้ค่ะ โอ้ลำบากลำบนมาขึ้นมาติดตรงนี้มา คนรับก็จะล่วงคนให้ก็จะล่วงเหมือนกัน พี่หมวย พี่หมวยให้รางวัลเหรอเนี่ย นุ่นเอ้ย ทำใจนะคะ ได้ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ยิ่งแต่ได้น้อยๆยังเสือกปิวไปให้เขาอีก ขอบคุณค่ะอ่ะ ลงมาให้บริการถึงที่ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณ พ่อมึงสามชารอซิมันเหงา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเคมั้ยโอเคฮะ มาตันตันตัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อาปราพันวันทาเฮ้ยดูนี่นะดาวยั่วตัวเต็ง อาหุ่นทรงก็เชงอาเชิญแรงอาเชิญแรงจังเลย หน้าอกโลกุล หน้าชมหน้าชื่นหน้าเชยลวดลายไม่อายเขาเลยหน้าอกสวอยหน้าอกสวอย ดาวยั่วลิเก หุ่นเกแล้วหุ่นงานเกี่ยวกบ เอาหุ่นแลทะเลลมหน้าชมไม่เคยแพ้ใคร สะดิ่งเด็ดดวงฮ่าฮ่าตอแหลเชิญชวนพอใช้ ลูกใครใครใครผัวใครเธอเมื่อไรจะกล้าทำ โอ้โห พี่นี่ไม่ไหมแม่ใครมากับพี่ยอ ถ้าอยากมองเมียงมองอาส่งซองตามช่องชั่วชม บุพเพนภาพ่อดีนี่นะแล้วเขากล้ามีผัว น่ากลัวอุ้ยน่ากลัวเฮ้ยอยากมีผัวไว้กล้องหน้ากองอ่ะ ขอบคุณค่ะ หากใครได้ลองจะร้องว่าแซ่บอีหลี เด้งอารมณ์ดี ยัง24 ชั่วโมง หากพี่ดีพอ จะยอมไม่ก้มหน้าโคง เธอคุยมาแล้วไล่ลงสุดทางคงก็คงเป็นแผน ขวัญดื่มไม่เป็นค่ะพี่ โอ้ย พอพ่อมึงเหนื่อยแล้ว ขอโทษด้วยนะคะ หนูกินไม่เป็นน่ะ ขอเป็นตับแต้มได้ไหม กินเหล้าไม่เป็นกับแก้มได้อยู่ ขอบคุณได้ได้ค่ะ ได้ได้ได้ขอบคุณนะคะ พี่โย อันนี้นี่กะให้ปีนี้หนูมีผัวเลยใช่ปะ โหท่านขอบคุณนะคะ ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเรียกป้าแป้ออกมาดื่มแทนเนาะ ขอบคุณนะคะ พ่อมึงเนี่ยให้ ฝากเอาไว้ในกายเธอ สุขใดไหนจะเท่าสุขของเรายี่หวา อะไรพี่ ก็ไปนั่งซะต่ำขนาดนั้นก็มองอะไร ไม่เอานะคะจีจี้ ไม่ต้องไปยิ้มให้พี่เขาขนาดนั้น อีสนานฟันก็มีอยู่ซี่เดียวยิ้มพะวอพะแวอยู่ได้ มีความสุขเหลือเกินค่ะคุณพ่อคุณแม่คะเสด็จพ่อและเสด็จแม่รักและก็ตามใจยี่หวาทุกสิ่งทุกอย่างแต่สิ่งเดียวที่ฉันยี่หวาต้องการมากที่สุดนั่นก็คือพระคู่มั่นเสด็จพี่มัสวินมั่นหมายไว้ตั้งนานแล้วป่านชะนี้ก็ยังไม่มาสักทีไม่รู้วันนี้เป็นไงเป็นกันจะไปปรึกษาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่เรื่องนี้จะดีกว่าป่ะ ชอบ จำมัมจะถึงนะพี่จ๋าวันใจวันทาเอสสิอะอายกย้ายอายุยาวยวนยีฮะอายกย้ายอายุยาวยวนยีจำมัมอย่างนี้คืออีสานวันใจ ถ้าต่อแลนะหน้าพี่เอ๋ยต่อแลไม่เคยแพ้ใคร อาสวยถึงอาอกตึงถึงใจ อาสวยถึงอาอกตึงขวัญใจให้พี่จำไว้ขวัญใจของจริงยามนี้จะมาดึกดักมีคนน่ารักอาสวยไม่ทุกสิ่งถ้ายังใหญ่อย่าบอกเลยชายหญิง ยังใหญ่บอกเลยชายหญิงขวัญใจของจริงหญิงเมืองยาโม ขอบคุณค่ะป่ะ ชะไม่ ชะ
ท่านผู้ชมที่เคารพรัก